มาอีกรอบแล้วนะครับสำหรับงานวัดภูเขาทอง วันนี้มาตอนเวลาค่ำๆครับ ก็เป็นบรรยากาศงานวัดทั่วไปครับ รู้สึกว่างานภูเขาทองก็จะมีถึงนู่นนะครับ เลยเลยลอยกระทงไปอีกนะครับ
สีเหลืองสติปัญญาผู้อ่อนไหวสีชมพูความสู้แพ้ไม่แพ้ใครสีเขียวการใจมีสมดุลมีสติสีส้มโดดเด่นปัญญามีสติสีฟ้าความสุขความสุขสงบสดใส สีม่วงไร้พ่ายอุปสรรคศัตรูภัยเลือกสีไหนก็ดีทั้งหมดเลยนะคะนี่ก็จะเป็นความหมายของแต่ละสีนะคะ
สวยงามมากเลยนะครับ
สีแดงการงาน
มีกระทงนะครับ
สีเหลืองการเงิน สีชมพูความรัก สีเขียวสุขภาพ สีส้มปัญญา สี
พิกัดนี้นะครับเป็นพิกัดที่เขาใช้เขียนผ้าแดงนะครับ เพื่อจะนำขึ้นไปห่มองค์ เจดีย์ภูเขาทองครับ เราก็แนะนำเพื่อนนะครับว่าให้มาเขียนผ้าแดงก่อน ดูทุกคนก็มีความตั้งใจด้วยศรัทธานะครับ นี่คือบรรยากาศยามค่ำๆนะครับของงานวัดภูเขาทองนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังตอนกลางวันเย็นนะครับ นี่คือวันแรกนะครับที่มาตอนค่ำคืน แสงสีสวยดีจัง นะครับ ก็แนะนำเพื่อนนะครับให้เขียนผ้าแดงก่อนเพราะขึ้นไปข้างบนจะได้ไม่ต้องไป แย่งในการเขียนผ้าข้างบน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นบรมบรรพตนะครับ มีนางยักษ์ด้วย เขาก็มีการจัดการนะครับ ขายลอตเตอรี่ไปอยู่ข้างหลัง ซึ่งเป็นทางลงนะครับ ไม่ใช่ทางขึ้น คนจะได้ไม่ต้องเบียดกัน เราก็ถึงทางขึ้นแล้วครับ
เดินขึ้นภูเขาทองพระบรมบรรพตขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้านบนนะครับ มาซื้อหาดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้ได้นะครับ ด้านนี้เป็นของทางวัดนะครับ ชุดละ20 บาทเท่านั้นเองครับ มาซื้อหากันได้ครับ ซื้อแล้วได้ดอกไม้
กำลังขึ้นบันไดนะครับ
นะครับก่อนขึ้นเขา
ไหวเปล่า โอ้เสียงระฆัง ดังสนั่นเลยครับ
ของเก่า ซึ่งถูกลักลอบขนย้ายออกจากหุบเขาบามิยัน และแตกหักเล็กน้อยและชิ้นส่วนเล็กๆอีกประมาณ 8,000 ชิ้น ซึ่งนักโบราณคดี นักภาษาศาสตร์ จากนานาชาติได้ร่วมกันชำระเป็นเวลา 12 ปี จึงทำให้ทราบแน่ชัดว่า พระโพธิสัตว์
ด้านหน้าวัดด้านติดถนนของเราคือด้าน เขาเรียกว่าอะไรด้านหลังวัดถ้าจะพูดง่ายๆ ฮะ เดี๋ยวข้างบนจะสวยกว่านี้วุฒิแจง
ฝนตกหรือเปล่า ดอกไม้ธูปเทียนชิดขวาบูชาด้านหน้าตรงนี้นะคะนำเฉพาะแผ่นทองคำเปลวที่ปลายธูปนะคะ ไปติดพระบรมสารีริกธาตุด้านในมณฑปเลยนะคะ หรือใครจะติดด้านหน้าตรงนี้ก็ได้นะ ใครที่ยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ขอเรียนเชิญด้านนี้เลยนะคะปีหนึ่งมีงานประจำปีที่หนึ่งนะคะขึ้นมาแล้วนะคะอย่าพลาด
ผู้คนแน่นมากเลยครับ
วงตระกูลใส่ที่ผ้าแดงนะเขียน ใส่ที่ผ้าแดง เขียนผ้าแดงแล้วก็อย่าลืมเอาจตุปัจจัย ที่เหลือกินเหลือใช้ที่เรียกว่าเงินขวัญถุงนั่นนะ ก็เอาไปต่อเงินต่อทอง เจ้าอยู่หัว ได้สร้างขึ้น แล้วก็มีการ สร้างขึ้นก็ยังไม่แล้วเสร็จ
บริเวณงานวัดภูเขาทองนะครับผู้คนเต็มไปหมดเลยนะครับ
มาถึงรัชกาลที่ 3มาถึงรัชกาลที่3 ก็เกิดจุดเกิดจุดแล้วก็มาถึงรัชกาลที่4รัชกาลที่4ก็ได้มีการ
ตอนนี้เวลาเกือบ 2 ทุ่ม นะครับ
บูรณะขึ้น อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนชื่อจากภูเขาทองเป็นบรมบรรพตแต่ก็สามารถเรียกได้ทั้งสองชื่อ เรื่อยมาจนถึงรัชกาลที่5ที่มีการบูรณะสำเร็จเสร็จสิ้น มี และทางอุปราชของประเทศอังกฤษ ก็เป็นพระสหายของล้นเกล้ารัชกาลที่5ในครั้งเมื่อเสด็จประพาสยุโรป ก็มีความสนิทชิดเชื้อและรับรู้รับทราบว่าประเทศสยามนี้เป็นเมืองพุทธ พระบรมสารีริกธาตุ ไม่คนเป็นลมเยอะมากโยมพี่คนเป็นลมเยอะมาก
นี่ก็คือสถานการณ์คนรอลงขากลับนะครับ
นั่นน่ะสิ
ขึ้นที่ว่าลำบากแล้วนะครับ ตอนลงลำบากมากกว่าอีกครับ
เสื้อแดง81โอ้ยให้คุณแม่มานั่งนี่ก่อนให้คุณแม่มานั่งนี่82จริงเหรอ เฮ้ยจริงอ่ะไม่น่าเชื่อ โอ้โหมาสัมภาษณ์หน่อยทำยังไงถึงอายุยืนและแข็งแรงความดันเบาหวานเป็นไหม อ้าว ปลอดภัยไม่มีโรคนะคุ้มแล้วนะชีวิตเพราะคนทุกวันนี้อายุไม่ยืนแม่ นอนหลับอยู่เป็นนิดหลับสนิทยามนิทราอารมณ์ดีเป็นนิดหลับสนิทยามนิทรากินปลาเป็นอาหารหลักผักก็ล้นคนก็เยอะต่อไปถ้ามีงานภูเขาทองขอสัญญาว่าจะไม่ขึ้นมาอีกลาบแล้วไม่ได้เลยนะโยมนะ
ผู้คนมากมายนะครับ นี่คือคนที่ทำพิธีการข้างบนเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย นะ
เขาก็รอต่อแถวลงข้างล่างนะครับ
มาเลย สาธุชนคนใจดีใจงามเขียนชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะ ไหน
วันนี้ก็ได้ทำบุญ แล้วนะครับ
เป็นหยกนะ เป็นหยก มาลองดูซิว่า ชอบหยกอันตัวไหนยังไง ขึ้นมาแล้วมาเขียนผ้าแดง ต่อผ้าป่าลอยฟ้าโมทนาสุขภาพแข็งแรงนะครับโยมพี่ทั้งสองท่านนะครับโมทนาแก้วใสใจศรัทธาที่ได้ขึ้นมาก็ขอโมทนา
สาธุนะครับร่วมพลังการทำบุญที่องค์
ผ้าไตรจีวรเขียนเป็นทองหล่อองค์พระพุทธปฏิมา
เจดีย์ภูเขาทองนะครับ วันนี้ผมมาเป็น ครั้งที่3 ละ
ผ้าป่าลอยฟ้า ผ้าแดงเขียนชื่อ แผ่นโมเสสที่สั่งตรงมาจากประเทศอิตาลีนะที่มีความร้อนในระดับที่สูงมาก และสามารถอยู่ได้เป็นร้อยปีจากนี้ไปฉะนั้นเราเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดมาในยุคนี้โชคดีนะมีโอกาสได้เห็นบนยอดแล้วยอดปลายสุดที่ยังไม่ได้นำมา ประดิษฐานไว้ก็คือ หยดน้ำค้างที่เป็นเสมือนกับดอกบัวตอนนี้ก็ยังตันอยู่ข้างบนเพราะว่าใน ไม่เกินปีหน้าพ.ศ. 2568 เราก็จะได้เห็นหยดน้ำที่เป็นทองคำแท้ให้ได้รู้ไว้ซึ่งเดิมที ขับรถ
มุมโน้นก็คือ
กำลังจะมุ่งตรงไปที่สะพานพระราม 8 แกเห็นภูเขาทองแกเปลี่ยนใจเลย
โลหะปราสาทนะครับ แล้วก็ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
วนเข้าวัดสะเกตไม่โดดแล้วสะพานพระราม8มาโดดที่บนภูเขาทองแทน <laughs> ไม่ใช่ แกมาทำสังฆทานนะ อาตมานี่แหละเป็นคนรับสังฆทานกับแกนะมารับสังฆทานกับแกแกก็ร้องห่มร้องไห้บอกว่าหลวงพี่เป็นคนที่เจอผมคนสุดท้ายแล้ว หลวงพี่อาตมาก็เลยปลอบด้วยคำหวานๆนี่แหละโอ้ยโยมหากชีวิตนี้ไม่เหลือใครก็ให้เก็บหัวใจไว้รักตัวเองนะถ้า เราตัวเราเองไม่นะผู้ตกอับย่อมโดดตีที่บางแสน ผู้มีใจไร้สุขไร้ทุกข์แทนชีพโลดแล่นไม่รู้การสั้นหรือยาว เจริญพรเรียนเชิญท่านสาธุชนที่ขึ้นมาแล้วก็เวียนขวามาได้เลย เวียนขวา ไตรจีวรไม่จำเป็นจะต้องครบ3 รอบก่อนลงไปรับน้ำพระพุทธมนต์ก่อน ริบบิ้นสีแดงจำแรงรักผูกสมัครรักมั่นไม่หวั่นไหวพบชาติต่อไปเจอกันอีกไปทางโน้นเลย <laughs> เจอกันอีก แผ่นทองสั่งทัน
มาเร็วๆโยมทางนี้มีกำไร
ตรงนี้เข้าแถวลงสวรรค์นะครับ
กำไรหยกนะวันนี้ซื้อกำไรหยกไปก่อนแล้วพรุ่งนี้ไปซื้อกำไรทอง ไม่มีขาดทุน สำหรับโยมที่ขึ้นมาแล้วนะโยมที่ขึ้นมาแล้วจะมาบูชาพระไตรถวายพระธาตุจะมาบูชาระฆังแผ่น
ตรงนี้กำลังรอคิวลงสวรรค์กันนะครับ ดูนะครับ ผู้คนกำลังทยอยขึ้นกันเยอะแยะไปหมดเลยครับ เราคือขาลงนะครับ อันนั้นคือขาขึ้นนะครับ
หลวงพ่อโชคดี มีพระนามเต็มว่า พระพุทธมงคลสุวรรณบรรพต อัน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงสร้าง
ก็ บรรยากาศคนกำลังเดินลงกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ท่านด็อกเตอร์บุญรอด วินศักดิ์ และคุณหลวงสำริด วิศวกรรม
ว้าว เป็นการฉายนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียว ทราบข้อมูลว่าวันนี้เป็นวันงานภูเขาทองวันที่3ครับ ก่อนหน้านั้นเป็นวันทดลองงานครับ
สมเด็จพระเจ้าแผ่นดิน ในพุทธศาส
ผู้คนก็ทยอยลงกันแล้วครับ ก็มีคนอยากสวยนะครับ เขาก็นะครับ ตามสเต็ปอะครับ ความสวยก็ต้องเกิดนะครับ นี่คือเหตุผลครับ โอ้น่ากินเหมือนกันครับ น่ากินเหมือนกันนะพี่นะ ผัดไหม ผู้คนมากมายเลยนะครับ ฮะ ที่จริงแล้วนะครับ ก็อยากรีวิวนะครับ แต่รีวิวไม่เป็นครับ ลูกชิ้นหมู วันนี้นะครับผมได้ทานก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้นะครับ อร่อยมากเลยครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ของกินเยอะแยะไปหมดเลยครับ และอร่อยดีด้วย พอผมอิ่มก๋วยเตี๋ยวแล้วผมเพิ่งเห็นร้านขาหมู ของกินนี่เยอะแยะมากเลยนะครับ มะม่วงเบา โอ้ โห อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของกินเยอะแยะไปหมดเลย
ลองมาชิมกันดูนะครับ ว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่า เมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็ตามนะครับ เมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็ตาม
โอ้โฮเดินผ่านนะครับของกินมากมายครับกลิ่นแบบเตะจมูกมากเลยนะครับ ไข่ปลาหมึก อันนี้คือ หอยทอดผัดไทยครับ โอ้โฮ ตรงนี้เป็นพวกยำซีฟูดครับ ผมก็เชื่อใจจริงๆเลยนะครับ 60 บาทเองครับไม่แพงเลยดูท่าจะอร่อยด้วย แล้วก็จะมีพวกชูชิด้วยนะครับตรงนี้ จะบอกว่างานภูเขาทองยังมีอีกหลายวันนะครับถึงวันที่นู่นครับเลย15ไปอีก เลยวันลอยกระทงไปอีกครับ อันนี้ยำหอยนางรม อืมโอ้ โนริสาหร่าย ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้มานะครับก็ รอดูนะครับว่าควรจะมาวันไหนครับ อันนี้ปังเวอร์ครับ อ๋อที่นี่มีที่นั่งกินด้วย
ภูเขาโคภาษาของทางใต้แปลว่าภูเขา
ข้าวเหนียวดำค่ะ ข้าวเหนียวดำ แล้วน้ำตาลที่ใส่เป็นไส้ก็คือน้ำตาลแว่น อ่า อ๋อเป็นหวานจากธรรมชาติ นะคะเพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเข้าใจว่าขนมโคเอ๊ะคือขนมอะไรนะนั่นแหละค่ะนะคะจะได้ความอร่อยตรงนี้ใส่ใจกันทีละคำนะคะเป็นยังไงบ้างคะลูกค้าทานแล้วนะคะ
อย่าลืม
แม่ค้ามีหลากหลายครับ
รับเหรียญหลวงปู่ศิลาเหรียญทอง
พอเดินหาไมค์สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะเห็นอร่อยอร่อยแล้วทีเดียว
รับฟรีนะโยมนะ ของดีใครก็อยากได้ โยมมาของฟรีใครก็อยากได้
บอก ผู้เข้าชมรายการนิดนึง
เรียนเชิญเจริญพรนะโยมนะเรียนเก่งๆนะลูกนะ
อร่อยมากอย่างพิถีพิถันนะคะคัดทำออกมานะคะจะได้
โยมแม่รับไปด้วย
ลูกค้าหลายท่านทานแล้วติดใจนะคะแล้วก็กลับมาซื้ออีกได้ยังไงแวะมาที่นี่ได้เลยนะคะเชิญมาได้ร้านพ่อเอกอร่อยนะคะแล้วก็ติดกัน
โยมแม่รับไปด้วยสาธุสาธุสาธุ เรียนเชิญเจริญพรนะโยมนะ มารับวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา ของดีนะ
แล้วก็ยังมีหมูเสกนะคะหมูเสกเนี่ยนะคะก็
โยมรับฟรีเลยส่วนท่านใดที่สะสม 100
ข้าวเกรียบว่าวครับ
จะเป็นร้านนะคะหมูทอดโกหยีนะคะขนมจีบต้มนะคะแล้วก็ยังมีคาจูนะคะธัญพืชอบแห้งนะคะก็จะเป็นธัญพืชนะคะไหลนวดแผนไทยนะคะหรือว่านวดตอกเส้นสีไพรนะคะร้านณเมืองไทย9
บาท รับแผ่นดวงนะโยมพี่ รับแผ่นดวงเขียนชื่อนามสกุลของเรา สาธุ รับฟรีเหรียญหลวงปู่
โอ้มีงานแสดงสินค้าเยอะแยะเลยนะครับ
นะคะก็ยังไงแวะเวียนมาได้เลยนะคะก็จะมีการนวดนะคะไม่ว่าจะเป็นนวดคอบ่าไหล่นวดตัวนะคะหรือว่านวดต่างในรูปแบบต่างๆเนาะว่าในส่วนการนวดเนี่ยนะคะหลายๆท่านอาจจะมี
อันนี้สวยมาก
การปวดเมื่อยนะคะที่ไม่ซ้ำกันก็จะมีทั้งนวดตัวนวดฝ่าเท้านวดแก้อาการนวดกดจุดนวดประคบนะคะนวดแบบจับเส้นให้นะคะก็แวะเวียนกันเข้ามาได้เลยที่ชมรมศิษย์โกมารพัฒน์นะคะก็จะมีแม่ๆนะคะมือโปรค่ะที่เขารอนวดอยู่ทางด้านนี้นะคะมีคุณแม่คุณพ่อค่ะที่รอนวดเป็นแบบผลไม้นะคะเป็นผักปลอดสารนะคะก็มาจำหน่ายในราคาพิเศษด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ที่ร้านน้ำเมืองไทย 9นะคะก็จะเป็นการนวดผ่อนคลายนะคะนวดคอบ่าไหล่นะคะอีกหนึ่งร้านเป็นการนวดตอกเส้นสีไพลนะคะยังไงก็แวะมานะคะที่โซนนวดของเรา
บริเวณ ต้นโพลังกาครับ มีผีตาโขนด้วยครับ
นี่เรามีลูกค้านะคะมีลูกค้าที่กำลังใช้บริการอยู่นะคะเป็นยังไงบ้างคะ ลูกค้าขาต้องถามความรู้สึกคุณลูกค้า กดไลค์ให้เลยกดไลค์ให้เลยนะคะเดี๋ยวขอฟังเสียงคุณแม่ได้ไหมคะขอฟังเสียงคุณแม่นิดนึงนะคะ
เยี่ยมยอดมากเลยครับ เป็นงานวัดที่ใหญ่มากนะครับ
คุณแม่กำลังนวดอยู่แล้วขอสัมภาษณ์นิดหน่อย
มีงานแสดงสินค้าเยอะเต็มไปหมดเลยครับ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
เดินวันเดียวไม่ทั่วแน่ๆเลยครับ
คุณแม่ชื่ออะไรจ๊ะ
จากสมาคมมรพัฒน์นะคะ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญประชาชนมาใช้บริการได้นะคะ มีนวดแผนไทย
มาเลยมาเลย
และแล้วนะครับวันนี้ก็หมด
ข้างซ้ายข้างขวาได้หมดโยม
ภารกิจแล้วในการพาเพื่อนมาเที่ยวชมวัดภูเขาทองนะครับ
ข้างที่ใช้บ่อยที่สุด ข้างไหน คิดคิดคิด
งานบุญครับ
มาเลยโยมมาเลยมาเลยสาธุ
เรามาปิดคลิปกันอยู่ตรงที่
โยมตอนนี้
หลวงพี
อย่าเว้นช่องว่างนะโยม
่
ถ้าเว้นช่องว่างแล้วจะไม่ทันคนข้างหลังนะ
นะครับ
อย่าเว้นช่องว่างตรงนี้นะ
โชคดีมีความสุขกันนะครับ
ถ้าเว้นช่องว่างนี่อดได้นะโยมของดีนะวันนี้แจกของดีโยมทุกคนผูกข้อต่อแขนกัน สาธุสาธุ ใครที่มา